เราจะต้องปิดแอร์ก่อน แล้วค่อยสตาร์ทเครื่องหรือสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วค่อยเปิดแอร์ยิ่งคุณปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ผมสตาร์ทไปแล้ว 5-8 วินาที คอมแอร์ถึงจะเริ่มทำงาน โลกมันเปลี่ยนไปครับ ทุกวันนี้เราแทบจะไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ในความเชื่อเก่าๆที่ว่าเราจะต้องปิดแอร์ก่อน แล้วค่อยสตาร์ทเครื่องหรือสตาร์ทเครื่องก่อนแล้วค่อยเปิดแอร์อันนั้นเป็นความเชื่อเดิม เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้เจ้าคอมแอร์เนี่ยมันทำงานอยู่แล้วมันก็กินกำลังเครื่อง สมัยก่อนเป็นแบบ manual ซึ่งมาปัจจุบันทุกอย่างมันเป็น auto หมดแล้วฮะรอบเครื่องไม่ถึง 700 รอบในรถบางยี่ห้อนะครับ แอร์จะไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นมันไม่ดึงกำลังเครื่องหรอกครับ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังจะต้องกินไฟอยู่ก็คือเจ้าตัว blower ซึ่งก็กินไฟน้อยมาก ถ้าแบตเตอรี่ไม่อ่อนจริง ๆ คุณไม่ต้องไปปิดแอร์หรอกครับหรือเปิดค้างไว้เลย เนื่องจากว่าอะไร ยิ่งคุณปิดปิดเปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดอะไรเกิดขึ้น ไอ้สวิตช์นี่แหละเสีย เดี๋ยวนี้มันเปราะบางไปซะทุกอย่างนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะรถรุ่นใหม่ๆ คุณปิดเปิดทุกวันหรือวันหนึ่งคุณขึ้นรถ 5 รอบ ปิดเปิด 10 เที่ยว คุณคิดว่าสวิตช์ตัวนี้จะอยู่กับคุณได้นานแค่ไหน รถมันไม่ทำงานหรือว่าไอ้เจ้าคอมแอร์เนี่ยมันไม่ทำงานหรอก จนกว่าเครื่องยนต์จะถึง 700 รอบ หรือดีเซลก็ต้องเกิน 300-400 รอบขึ้นมา มันถึงจะทำงาน สรุปอย่างนี้ครับ รถตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมา ไม่จำเป็นต้องปิดแอร์หรือว่าสตาร์ทเครื่องแล้วค่อยเปิดแอร์ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู ผมสตาร์ทไปแล้ว 5-8 วินาที คอมแอร์ถึงจะเริ่มทำงาน นี่ครับทำงานเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมฮะ ผมสรุปให้อย่างนี้เลย ไม่ต้องไปเปิดไปปิดมันยิ่งเป็น auto เราตั้งมันไว้เท่าไหร่ชอบใจเท่าไหร่เอาเท่านั้นเลย แล้วมันทำงานมันเอง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ สาระความรู้ดีๆ จาก อิเดมิตสึในช่อง Apollo Channel สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ตุ๋ย ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ